อยากจะให้เสนอเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่อง การรักษาสิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อมแล้วก็อีกส่วนหนึ่ง ก็น่าจะให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ สุขภาพกาย แล้วสิ่งที่สำคัญอย่าลืมสุขภาพจิตด้วย
อยากให้ชุมชนของเรา คือทุกวันนี้ใช่ไหม มันมีหลายด้านทั้งทั้งของเด็กอะที่ป้าจะ เลี้ยงเด็กก็อยากเห็นเด็กพัฒนาการของเด็ก ชุมชนของเด็ก อะไรอยากให้มันเหมือนให้เขามีตรงไหนที่
อยากให้นำเสนอข่าวสารเกี่ยวกับมหาลัยมากขึ้นค่ะ แล้วก็ของดีของ จังหวัดวัฒนธรรมประเพณีค่ะ ค่ะ
พี่อยากให้นำเสนอเกี่ยวกับเอ่อ ปัญหาหรือว่าเอ่อสิ่งอะไรก็ได้ที่มันสามารถพัฒนาชุมชนของเราให้มันดีขึ้นอย่างเงี้ย อืมเกี่ยวกับ การโฆษณาใช่ไหมเอ่อให้ให้ชุมชนรู้หรือว่ามาขอความร่วมมือมันก็จะได้เร็วขึ้น